ค่ะส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องปางเจ้าสัวเงินล้านนะคะ เป็นรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ ค่ะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ใต้ฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานองค์ใหญ่ที่สุดในโลกของวัดวีระโชตินะคะ ค่ะทางด้านนี้ก็จะมีปางเจ้าสัวนะคะ เยอะเลยนะคะ ปางเจ้าสัวเงินล้านนะคะ ถ้าเกิดจะร่วมบุญนะคะ ก็ องค์ละ 2,000 บาทนะคะ ก็สลักชื่อไว้ที่องค์หลวงพ่อปางเจ้าสัวนะคะ แล้วก็ได้เอามาตั้งไว้รวมกันไว้ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ปางเจ้าสัวปางเงินล้านนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดท่านใดหรือว่าสาธุชนอยากจะร่วมบุญนะคะค่ะ ก็แวะมาค่ะร่วมบุญได้นะคะ องค์ละ 2,000 บาทค่ะ เป็นการ สร้างพระไว้ในวัดให้ญาติโยมเข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ ค่ะก็จะได้คล่องตัวกันนั่นเองนะคะค่ะโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็แวะเข้ามาชมนะคะ ใน พิพิธภัณฑ์นะคะค่ะห้องแห่งนี้ได้นะคะ